กระทรวงมหาดไทย โดยกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงพาณิชย์ และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้สนองนโยบายของรัฐบาลในการเร่งสร้างรายได้ให้แก่ประชาชน โดยดำเนินงานโครงการตลาดนัดชุมชน ไทยช่วยไทย คนไทยยิ้มได้ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ให้ผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อป และผู้บริโภคได้มาพบกันในสถานที่กำหนด สินค้าที่จำหน่ายเป็นผลิตภัณฑ์ของทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์โอท็อป และสินค้าของชุมชน ที่ประชาชนนำมาจำหน่ายเองในราคาถูกกว่าท้องตลาด โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประกอบอาชีพทางการเกษตร และผู้ประกอบการโอท็อป ได้มีสถานที่จำหน่ายสินค้าที่แน่นอน และมีระยะเวลาที่ต่อเนื่อง สามารถจำหน่ายได้ราคาที่เป็นธรรม เพื่อให้เกษตรกรมีตลาดขายตรง สามารถจำหน่ายผลผลิต และผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่มีคุณภาพ และความปลอดภัยที่ผ่านการรับรองระบบต่างๆ เช่น การผลิตการเกษตรที่ดีหรือ GAP และการแปรรูปที่ดีหรือ GMP เป็นต้น เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนที่ประกอบอาชีพทางการเกษตร และผู้ประกอบการกลุ่มโอท็อป ที่เป็นการกระจายรายได้สู่ประชาชนโดยตรง เพื่อให้ประชาชนได้ซื้อสินค้าราคาถูก มีความเหมาะสมกับสภาพการใช้งานในชุมชน และสามารถลดรายจ่ายของครัวเรือนได้อีกด้วย จังหวัดพะเยา โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดพะเยา สำนักงานการค้าภายในจังหวัดพะเยา ได้กำหนดจัดตลาดนัดชุมชนไทยช่วยไทย คนไทยยิ้มได้ โดยเน้นให้ผู้ประกอบการ ผู้ประกอบอาชีพทางการเกษตร ผู้ประกอบการโอท็อป ได้นำสินค้ามาจำหน่ายด้วยตนเอง โดยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาจำหน่าย ร่วมกับสินค้าอุปโภคบริโภคอื่นๆ ของหน่วยงาน หรือจากผู้ผลิตโดยตรง จำนวน 3 แห่ง ดังต่อไปนี้ แห่งที่ 1 ดำเนินการทุกวันพฤหัสบดี ณ ลานร่มต้นสัก ข้างศาลาประชาคม บริเวณลานจอดรถของจังหวัดพะเยา บริเวณศาลากลางจังหวัดพะเยา แห่งที่ 2 ก็คือแห่งนี้ดำเนินการระหว่างวันที่ 7 เมษายน ไปจนถึงวันที่ 2 พฤษภาคม 2558 ณ วิหารครูบาศรีวิชัย วัดศรีคมคำหรือวัดพระเจ้าตนหลวง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา และแห่งที่ 3 จะดำเนินการในเดือนมิถุนายน 2558 ณ ตลาดชายแดนไทยลาวบ้านฮวก อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา ในการดำเนินการครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณการดำเนินงานจากกรมการพัฒนาชุมชน และได้รับการอนุเคราะห์สถานที่สำหรับการจัดงานจากเจ้าอาวาสวัดศรีคมคำหรือวัดพระเจ้าตนหลวง อำเภอเมืองพะเยา
มาเมืองเหนือแอวเหนืออย่าลืมนะเจ้า แวะแอวที่กวานพะเยามาจิ้มปลาเผาปลาจีจะไข่ เงาพระเจ้าศิลา เห็นเดือนงายสาชายสาเต็มกวานพะเยา แอวพะเยา เห็นเงา ถิ่นล้านนา มีน้ำมีป่ามีเขา
ที่เราได้ช่วยเหลือประชาชนนำสินค้าที่มาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ โดยเฉพาะOTOP
นี้มีแต่สุขและสบาย เที่ยวงานนี้ขอให้กลายเป็นเศรษฐีกันทุกคนครับ
และในขณะนี้นะคะสำหรับการเปิดงานตลาดนัดชุมชนไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้จังหวัดพะเยาได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
ครับ และที่เราเห็นข้างหน้าคือศูนย์รวมสินค้าOTOPครับ
ใช่แล้วค่ะ ในโอกาสนี้ให้ช่างภาพของเรานะคะ ได้เก็บภาพแห่งความประทับใจไว้ก่อนนะคะ ก็จะมีสินค้าOTOPของจังหวัดพะเยามีผักตบชวานะคะ มี
ครับ